กฏแห่งกรรม เรื่อง ตัวรู้คู่ชีวิต รู้กายรู้ใจ มนุษย์เราเมื่อเกิดมาแล้ว ล้วนอยากที่จะมีชีวิตให้อยู่ไปนานๆ อันนี้จะเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณของคนเราก็ว่าได้ ไม่ใช่แค่คนเราอย่างเดียวนะ ของทุกชีวิตเลย แต่มันก็มีบางคนที่ไม่รู้ว่า อยากอยู่หรือว่าไม่อยากอยู่กันแน่ มีบางคนรู้ชัดเลยว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่คนที่ไม่รู้ตัวเองอยากอยู่หรือไม่อยากอยู่นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลก แต่มันก็มีทั้งๆที่ไม่ได้เจอเหตุร้าย หรือว่าภัยพิบัติอะไร ไม่ได้อกหักไม่ได้สูญเสียคนที่รัก ไม่ได้เจอเจอธุรกิจที่ล้มละลาย แต่แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะอยู่หรือว่าไม่อยากอยู่กันแน่ มีคนไข้รายหนึ่งไปพบหมอเพราะว่าเป็นมะเร็งที่ปอดก็หนักอยู่แล้ว หมอก็ได้ชวนพูดคุยด้วย หมอท่านนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของคนไข้รายนี้โดยตรง แต่ว่าก็ได้รับการแนะนำให้มาเป็นผู้ช่วยดูคนไข้รายนี้หน่อย ก็สังเกตเห็นว่า คนไข้คนนี้ซึ่งเป็นผู้ชายอายุประมาณหกสิบปีเขามีประวัติความเป็นมาที่แปลกอยู่ เจ้าตัวคนไข้ได้ประสบอุบัติเหตุ หรือว่าเจอเจออะไรต่อมีอะไรมามากมาย ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบผาดโผน เช่นขับรถเร็วบ้างหรือว่าขี่ม้าควบม้าจนตกลงมาจากหลังม้ากระดูกหักบ้างแขนหักบ้างขาหักบ้างปอดทะลุบ้างก็เป็นมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กๆจนอายุหกสิบปีแล้วคุณหมอคนอื่นก็คงจะสนใจแต่เรื่องของโรคมะเร็งของคนไข้รายนี้เท่านั้น แต่ว่าคุณหมอท่านนี้ไม่ใช่หมอที่สนใจแต่เรื่องการรักษาโรคเท่านั้นอย่างเดียว เขาสนใจการรักษาหรือว่าเยียวยาชีวิตของผู้คนอีกด้วย ก็เลยชวนคนไข้รายนี้พูดคุยถามเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตความเป็นมาของคนไข้รายนี้ เขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เล็กๆนั้นตั้งแต่เขาคลอดออกมาแม่ได้บอกเขาว่าเขามีปัญหาแล้วเพราะว่าเขาคลอดก่อนกำหนดพอคลอดก่อนกำหนดก็ต้องเจ็บป่วยอดออดแอดแอดเสมอ แม่ก็ต้องดูแลรักษาเอาใจใส่เป็นพิเศษ เป็นเวลาถึง สองสาม ปีทีเดียว แต่เด็กคนนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรง แม่ก็ต้องทุ่มเทในการดูแลลูกคนนี้เป็นพิเศษมากขึ้น จนกระทั่งผู้เป็นพ่อไม่พอใจ ที่ภรรยานั้นได้ไปเสียเวลากับลูกคนนี้มากจนเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่าภรรยาดูแลลูกจนกระทั่งไม่ได้ปรนนิบัติสามี งานบ้านหรือว่างานการก็ไม่ค่อยได้ช่วยมากมายนัก เพราะว่าต้องมาดูแลเอาใจใส่ลูกชายคนนี้ ก็เลยต่อว่าภรรยา แล้วก็มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำ จนกระทั่งตัวผู้เป็นพ่อก็ไม่ค่อยชอบลูกคนนี้มากนัก เคยลั่นวาจากับภรรยาไว้ว่า ถ้ามันเป็นสัตว์ ฉันก็ปล่อยให้มันอดตายไปนานแล้วล่ะ แต่ภรรยาเป็นคนที่รักลูกของตนเองมาก ก็ประคบประหงม ลูกจนกระทั่งแข็งแรงดี แต่ลูกก็รู้อยู่นะว่าพ่อนั้นไม่ค่อยชอบขี้หน้าตนเองเท่าไหร่นัก แม้แต่ตัวเองจะเรียนเก่งยังไง ก็ไม่เคยได้รับคำชมจากผู้เป็นพ่อ บางทีพ่อก็หาเรื่องดุด่าว่ากล่าว บางทีก็ไม่คุยกับลูกเฉยๆ เป็นเวลาหลายอาทิตย์ แม้ลูกคนนี้จะโตขึ้นทำงานได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้ว พ่อก็ยังไม่เคยชื่นชมเขาเลย รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีเลยในสายตาของผู้ที่เป็นพ่อ ลึกๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ในสายตาของผู้เป็นพ่อนั้น แล้วพอเป็นวัยรุ่นก็เลยมีพฤติกรรมที่ชอบเสี่ยงอันตราย นอกจากกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วยังชอบทำอะไรที่มันผาดโผนเสี่ยงตายอยู่เป็นประจำ แล้วบ่อยครั้งที่เจอกับอุบัติเหตุ แม่ก็ต้องมาดูแลเขา พ่อก็ยิ่งไม่พอใจใหญ่ขึ้นไปอีก ที่มาเสียเวลากับไอ้ลูกคนนี้ ลึกๆแล้วพ่อก็คงอยากจะให้ลูกคนนี้ได้จากไปซะ จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระกับแม่หรือว่าที่บ้านอีกต่อไป พอเขาได้พูดคุยเล่าเรื่องเหล่านี้ให้คุณหมอได้ฟัง คุณหมอก็บอกว่าในใจของคุณนั้นคงจะสงสัยนะ ว่าควรจะอยู่เพื่อแม่ หรือว่าควรจะจากไปเพื่อพ่อกันแน่ คนไข้รายนี้อึ้งเลยทีเดียว แล้วเขาก็เล่าถึงเรื่องราวประสบการณ์เสี่ยงๆให้หมอได้ฟังต่อ ที่จริงคุณหมอก็ซักไปเรื่อยๆ เขาก็ค่อยๆเล่าพูดว่าตั้งแต่เด็กจนแก่อายุหกสิบแล้วเนี่ย มีแต่เรื่องที่เสี่ยงๆทั้งนั้น แล้วก็มันไม่ใช่เป็นความบังเอิญ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันเป็นความตั้งใจของเจ้าตัว ที่จะทำอะไรที่ผาดโผนเสี่ยงๆ แม้จะมีครอบครัวแล้วก็ตาม หมอก็ยังทึ่ง เพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตแบบผาดโผนเสี่ยงๆแบบนี้ รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ ก็เลยถามว่าคุณรู้ไหมอะไรทำให้รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เขาก็ตอบว่าโชคครับ ผมโชคดี หมอบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะในใจของหมอนั้นเชื่อเลยว่า ในหัวของคนไข้รายนี้ มีการต่อสู้กันระหว่างความคิดสองอย่าง หรือความรู้สึกสองอย่าง ความรู้สึกหนึ่งคืออยากจะจากไปให้สมใจผู้เป็นพ่อ แต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็อยากจะอยู่เพื่อผู้เป็นแม่ เพราะพ่อแม่พ่อแม่รักตัวเองมาก มันมีเสียงที่เถียงกันอยู่ในหัวว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่ ในเมื่อแม่อยากให้อยู่ ส่วนพ่ออยากให้จากไป หมอก็เลยถามตรงนี้แหละว่า อะไรทำให้คุณสามารถจะอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ มันไม่ใช่แค่โชคดีอย่างเดียวนะ สุดท้ายคนไข้รายนี้ก็บอกว่า ข้างในตัวผมมันอยากจะมีชีวิตอยู่ หมอก็บอกว่านี่พูดยังเบาอยู่นะ พูดดังๆกว่านี้ พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อยเลย เขาก็อึกอักอึกอักอยู่สักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็พูดว่า ผมอยากจะมีชีวิตอยู่ หมอก็เลยบอกว่า หมอก็อยากให้คุณมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ทำไมหมอถึงซักถามแล้วก็ตอบแบบนั้น เพราะหมอเชื่อว่าคนไข้เองจริงๆนั้น ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า ตัวเองอยากจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ว่าในส่วนลึกๆมันอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่ๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเจอเจอกับเหตุการณ์ใดๆ อะไรที่เสี่ยงอันตราย จึงรอดมาได้เสมอ บางทีเจ้าตัวคงอยากจะรู้นะว่า เออ กูอยากอยู่หรือว่าอยากจะไปกันแน่นะ ก็เลยหาเรื่องที่จะทดสอบว่าจริงๆ อยากจะอยู่หรือว่าอยากจะไปกันแน่ วิธีการทดสอบคือว่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตราย การทำอะไรที่เสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายนั้น มันก็มีทางเลือกอยู่สองอย่าง หรือว่าทางออกอยู่สองอย่างคือ ไม่อยู่ก็ต้องไป ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้ว มันอยากจะไปหรือว่าอยากจะอยู่กันแน่ เลยลองทำอะไรที่มันเสี่ยงอันตราย เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ได้ตัดสินใจของตนเอง อยากอยู่หรือว่าอยากจะไปกันแน่ เพราะถ้าเสี่ยงอันตรายแล้วอยากจะไป ก็คงปล่อยให้ตัวเองนั้นไปได้นานแล้วแหละ แต่ทุกครั้งที่รอดมากลับมาได้เพราะลึกๆ ใจมันอยากอยู่ ตอนที่อยู่ในช่วงที่มันเสี่ยงอันตราย เป็นเพราะว่าความอยากอยู่นะทำให้สามารถรอดมาได้ทั้งๆที่เป็นการพิสูจน์ว่า ตัวเองอยากอยู่ไม่ใช่อยากที่จะจากไปนะ แต่มันก็ไม่แน่ใจเพราะรอดมาแล้ว รอดมาได้แล้วก็ยังมีความกังวลอีกนะ ตกลงอยากอยู่หรือว่าอยากจากไปกันแน่ เพราะว่าเห็นพ่อเวลาเจอเจอกับพ่อ ก็จะกระตุ้นให้ความรู้สึกอยากที่จะจากไปมันเกิดขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าความอยากจากจากไป หรืออยากจะอยู่อันไหนที่มันมีน้ำหนักมากกว่ากัน เพราะว่าอยากอยู่ก็อยากอยู่อยู่นะ เพราะว่าแม่นั้นรักตัวเองมาก อยากให้ตัวเองนี้อยู่รอด แม่ลงคะแนนแล้วว่าควรอยู่ ส่วนพ่อลงคะแนนว่าควรให้จากไป คำถามคือเจ้าตัวล่ะแล้วเจ้าตัวอยากอยู่หรือว่าอยากที่จะจากไปล่ะก็เลยพาตัวเองไปสู่ภาวะที่มันเสี่ยงๆและสุดท้ายก็เพราะว่าตัวเองอยากจะอยู่จึงรอดมาได้ทุกครั้ง แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มั่นอกมั่นใจเพราะว่า ไม่ได้ใคร่ครวญจริงๆจนกระทั่งเจอเจอคุณหมอท่านนี้แหละ แล้วหมอท่านก็ได้ซักถามไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็ทำให้คนไข้เขารู้ความจริงที่ว่าลึกๆในส่วนลึกของเขานั้นอยากที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วพอหมอย้ำว่าหมอก็อยากให้คุณนั้นมีชีวิตอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ปรากฏว่าโรคมะเร็งของเขาทั้งที่เป็นโรคที่มันลามไปเยอะแยะมากมายแล้ว พอตั้งใจว่าอยากจะอยู่จะมีชีวิตอยู่ ก็สามารถจะอยู่ได้นานถึงเก้าปี ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะจากไปนานแล้วแหละหรืออาจจะไม่กี่เดือนด้วยซ้ำไป แต่พอคนไข้คนนี้เขามีความมั่นใจเขารู้ชัดเลยว่าฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาก็ดูแลตัวเองอย่างดีนับแต่นั้นมาไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีเรื่องที่ต้องเจ็บปวดหรือต้องแขนหักขาหักอีกหรือมีแผลอะไรอีกเลยเพราะว่าเขารู้ตัวแล้วว่ายังอยากมีชีวิตอยู่เขาก็เลยดูแลตัวเองอย่างดีไม่ไปหาเรื่องเสี่ยงอันตรายเสี่ยงภัยต่างๆอีก มันก็มีนะคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะอยู่หรือว่าอยากจะจากไป แล้วก็อยากจะรู้ว่าจริงๆอยากอยู่หรือว่าอยากจากไปกันนะ ก็เลยต้องไปหาเรื่องทดสอบพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มันเสี่ยงเสี่ยงแล้วดูว่าอยากจะอยู่หรือว่าอยากจะจากไปกันแน่จริงๆก็นับได้ว่าเขาโชคดีที่เขามีแม่ที่รักเขาอยู่ ถ้าไม่มีแม่ที่รักเขาก็คงตัดสินใจไปนานแล้วแหละ ก็จะทำให้สมใจพ่อเพราะรู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่า แต่เขาคงยังสองจิตสองใจมันสู้กันเองระหว่างความที่จะต้องจากไปและความที่จะอยากอยู่ แล้วบางทีลึกๆความอยากอยู่มันก็มีกำลังขึ้นมาแต่ว่าบางครั้งมันก็พ่ายแพ้ต่อความที่จะจากไป เพราะฉะนั้นก็เลยทำอะไรที่มันเสี่ยงอันตรายแต่พอถึงช่วงที่หน้าสิวหน้าขวานหรือว่าช่วงที่มันจวนตัว ความอยากอยู่มันก็มีกำลังขึ้นมาก็เลยทำให้รอดจากสิ่งที่จะต้องจากไปทุกครั้งแต่แม้กระนั้นก็ยังกังวลอยู่ว่าตกลงเอายังไงกันแน่ จนกระทั่งหมอนี้ได้มาซักถามพูดคุยด้วยจนกระทั่งเข้าใจชัดเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยข้างในของตัวเรานั้นมันอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป หลังจากการสนทนาพูดคุยกับคุณหมอในครั้งนั้น นอกจากเขาจะไม่ทำตัวให้มันเสี่ยงอันตรายต่อไป ปรากฏว่าเขาสามารถที่จะให้อภัยกับคุณพ่อนั้นได้ ไม่ว่าพ่อจะคิดยังไงกับเขา ตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่เก็บเอามาเป็นเรื่องทิ่มแทงหัวใจ แล้วก็ให้อภัยพ่อ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ เพราะอย่างน้อยก็รู้ว่าเขาอยากที่จะอยู่ต่อไป อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะ คนบางคนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองอยากอยู่หรือว่าอยากที่จะไปกันแน่ ความรู้เนื้อรู้ตัวบางทีมันไม่ใช่แค่รู้ว่าอยู่เพื่ออะไรเท่านั้นนะ ลึกๆมันต้องมีความรู้สึกอยากที่จะมีชีวิตอยู่ด้วย ถ้าคนเรารู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร หรือมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มันก็มีความอยากจะอยู่ อยากมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งที่มุ่งหมายให้บรรลุ แต่บางคนอย่าถามเลยว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เพราะว่าแม้กระทั่งว่าอยากอยู่หรือว่าอยากที่จะจากไป ยังไม่รู้เลย หรือว่าไม่รู้ชัดนะ จนกว่าจะฟังเสียงภายใน บางทีเสียงจากภายในมันชัดขึ้นมา แต่คนเรานั้นไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ สิ่งที่หมอได้ช่วยให้คนไข้รายนี้ คือช่วยให้ได้ฟังเสียงภายใน จนมั่นใจว่าฉันอยากอยู่ แล้วยิ่งหมอบอกว่า หมอก็อยากให้คุณอยู่เหมือนกัน เขาก็มีความมั่นใจขึ้นมากมาย พออยากอยู่แล้ว การใช้ชีวิตของเขามันก็ดีขึ้น แต่ก็แน่นอนนะ คนเราแค่อยากอยู่ไม่พอนะ มันต้องรู้ว่าอยู่เพื่ออะไรอีกด้วย บางคนอยากอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่เพื่ออะไร เพราะอะไรที่อยากทำก็ทำสำเร็จแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป หรืออาจจะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีคุณค่า เพราะว่าลูกๆไม่สนใจใครๆก็ไม่สนใจ มันก็อยากที่จะอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม สุดท้ายก็เลยอยากที่จะจากไป อย่างที่ผู้สูงอายุหลายๆคนบอกว่า เคยบ่นกับลูกๆบ่นกับใครๆว่าอยากที่จะจากไปเสียที ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอยากจะมีอายุยืนยาว พอไปทำบุญก็อยากจะให้พระนั้นให้พรว่าให้มีอายุยืนยาว พอพระให้พรว่าอายุวันนะสุขภละ ก็ปราบปลื้มยินดี แล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นซะอย่างนี้ อยากจะมีชีวิต อยากจะมีอายุยืนยาว แต่พออยู่ไปกลับอยากที่ไม่อยากอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะเจ็บป่วยนะ ไม่ใช่เพราะธุรกิจล้มละลาย ไม่ใช่เพราะว่ามีใครล้มหายตายจาก แต่เป็นเพราะว่ารู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า หรือไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ไปทำไม คราวนี้พอรู้ว่าจะอยู่ไปทำไมแล้วคงไม่พอนะ มันต้องมีความรู้เนื้อรู้ตัวอีกด้วย รู้ว่าอยากอยู่อันนี้เป็นพื้นฐานแล้ว ก็รู้ต่อไปว่าอยู่ไปเพื่ออะไร แต่การอยู่ไปเพื่ออะไรนี้มันจะสำเร็จผลได้ มันต้องมีความรู้เนื้อรู้ตัว เพราะว่าการที่เรารู้เนื้อรู้ตัวมันก็ทำให้เรานั้นสามารถจะใช้ชีวิตเต็มร้อย หรืออยู่อย่างเต็มร้อยได้ เดี๋ยวนี้พูดกันเรื่องว่าใช้ชีวิตเต็มร้อย แต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่เต็มร้อยกับปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นคนเราถ้ามีความรู้เนื้อรู้ตัว มันไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ สิ่งที่ถือเป็นจุดหมายของชีวิตสำเร็จผลได้แล้ว ยังทำให้มีความสุขอีกด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บรรลุผลอย่างที่ต้องการก็ตาม เพราะถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันก็ง่ายมากที่จะปล่อยให้ความโศก ความเศร้า ความเครียด ความเหงาครอบงำจิตใจได้ แล้วมันก็ยังปล่อยให้ความลังเลสงสัย นานาชนิดรุมเร้าจิตใจอีก คนเราพอรู้เนื้อรู้ตัว ใจมันจะโปร่งโล่ง จะเป็นพื้นฐานของการเกิดปัญญา หรือเป็นพื้นฐานของการช่วยทำให้ชีวิตมีคุณค่ามีความหมาย พวกที่บ่นว่าอยากจะจากโลกนี้ไปทั้งๆที่มีเงินมีทองมากมาย ทั้งที่ประสบความสำเร็จในการงานมาแล้ว อันนี้เพราะเขานอกจากไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรแล้ว ยังไม่มีความรู้เนื้อรู้ตัวอีกด้วย จึงปล่อยให้ความท้อแท้ ความผิดหวัง ความเศร้า หรือว่าความวิตกกังวลต่างๆครอบงำ รวมทั้งปล่อยให้ความกังขาสงสัยต่างๆ ชีวิตไม่มีคุณค่าหรือเปล่า จริงๆถ้ามีความรู้ตัว มันมีความสงสัยเลยนะว่าเรื่องคุณค่าของชีวิต ลูกหลานไม่สนใจก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังสามารถจะอยู่ได้อย่างมีความสุข คนเราถ้ารู้เนื้อรู้ตัวจริงๆ นี่มันไม่รอคำชื่นชมสรรเสริญ หรือหิวโหย หรือโหยหาการยอมรับจากใครเลยก็ได้ เพราะว่าถึงแม้จะไม่มีคนมาสนใจ ให้มาปลนเปลือ มาเคารพนอบน้อม แต่ก็มีความสุขอยู่แล้วภายใน ไม่ปล่อยให้นิวรณ์ โดยเฉพาะความลังเลสงสัยในการใช้ชีวิต หรือในคุณค่าของชีวิตมารบกวน แล้วขณะเดียวกัน ถ้าหากว่ามีความรู้เนื้อรู้ตัวจริงๆ ถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่ได้หวงแหนชีวิตเลยด้วยซ้ำไป แม้รู้ว่าชีวิตมีคุณค่าแล้ว ก็อยากจะมีชีวิตเพื่อจะทำสิ่งที่ดีมีคุณค่าต่อไปเรื่อยๆ แต่ถึงเวลาที่จะต้องจากไปก็ไม่อะไรอาวรณ์ เพราะว่ายิ่งมีความรู้สึกตัวมากเท่าไหร่ ความหลงตัวลืมตนมันก็น้อยลง ความยึดถือในตัวตนก็จะน้อยลงไปด้วย ยิ่งรู้ตัวมากเท่าไหร่ ตัวกูหรือว่าตัวตนมันก็เบาบาง หรือความยึดถือในตัวตนก็เบาบาง แล้วพอยึดถือในตัวตนน้อยลง ความกลัวจากการที่จะต้องจากไปมันก็น้อยลงตามไปด้วย เรียกว่าเมื่ออยู่ก็อยู่อย่างมีความสุข เมื่อถึงเวลาจากไปก็ไม่อาลัยอาวรณ์ อันนี้เพราะว่ามีความรู้สึกตัวเป็นพื้นฐานที่ช่วยทำให้กิเลสตัณหา ที่มันมารบกวนจิตใจลดน้อยลง แล้วทำให้ความยึดติดถือมั่นในตัวตนเบาบาง ทำให้อัตตามันมีอำนาจครอบงำจิตใจน้อยลงอีก คนเราถ้าอัตตาครอบงำจิตใจน้อยลง ความกลัวในสิ่งที่จะต้องจากไป มันก็น้อยลงไปด้วย ท่านหลวงพ่อพุทธทาสจึงบอกว่าให้ฝึกวิธีการจากไปก่อนที่จะจากไปจริง คือฝึกตายก่อนตายนั่นเอง หมายความว่าฝึกให้ตัวกูมันตายก่อนที่จะหมดลม ที่จริงตัวกูมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว แต่ที่ท่านพูดหมายความว่าให้ความยึดถือในตัวกูมันดับ เมื่อความยึดถือในตัวกูมันดับหรือว่ามันน้อยลง ความกลัวที่จะต้องจากไปก็จะน้อยลงตามไปด้วย การทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย ในการที่จะทำให้ความยึดถือในตัวกูน้อยลงไปด้วย ถ้ารู้สึกตัวจริงๆ รู้สึกตัวที่เกิดจากการที่มีสติครองใจ ทำอะไรก็ทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว รู้กายรู้ใจ ไม่ใช่รู้สึกตัวแบบประเภทที่ว่าไม่เมาไม่เลิก ไม่สลบไม่ยอม ความรู้สึกแบบคนทั่วๆไป มันยังไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่พูดถึงเท่าไหร่นะ เพราะความรู้สึกตัวที่พูดถึง มันต้องมีสติปัฏฐาน เป็นพื้นฐานเพื่อรู้กายรู้ใจ รู้จักตัวเองในมุมที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่รู้ว่าอยากจะอยู่ ไม่อยากที่จะจากไป หรือไม่ใช่แค่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไร แต่รู้กายและรู้ใจในปัจจุบันขณะ จนกระทั่งไม่เปิดช่องให้กิเลสตัณหา หรือความหลงในตัวกูนี้ มันครอบงำจิตใจได้นั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ